สวัสดีครับ ฟาร์มผักมีประโยชน์ วันนี้เราจะมาตัดแต่งใบมะเขือ เพื่อที่แมลงจะได้ไม่วางไข่ที่ใบกับลำต้น ทำให้มะเขือไม่เป็นโรค มะเขือจะงามมากเลย สุดเลยว่าต้นสูงมากเลยนะ ประมาณเกือบเมตรหนึ่งแล้ว ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆ เก็บผลผลิตไปประมาณ 5 ครั้งแล้ว อันนี้ก็ตัดแต่งใบเพื่อที่แมลงจะได้มารบกวน จะได้ไม่มาวางไข่ที่ใบกับลำต้น ไอ้หนอนผีเสื้อนี่ชอบมาเจาะลำต้นกับยอดมากเลย เสร็จแล้วถ้าทำตัดแต่งใบอยู่เรื่อยๆ ทำให้มันโล่ง แมลงก็จะไม่มารบกวน ไม่มาวางไข่ ทำให้มะเขืองาม งาม งามแล้วก็งามยิ่งๆ ขึ้นไป แตกพุ่มมากเลย อันนี้มะเขือเปราะเจ้าพระยา ส่วนแล้วว่าปลอดสารพิษ ทานแล้วจะกรอบมากเลย หวานกรอบอร่อย ใครทานแล้วจะติดใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โปรดติดตามตอนต่อไป